สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Movie BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB จะมาแนะนำซีรี่ย์จาก Netflix เรื่อง อยากให้เรื่องนี้ไม่มีโชคร้าย season 3 เข้าฉายเมื่อปี 2019 ซีรี่ย์เรื่องนี้นะคะ สร้างขึ้นจากหนังสือเซตอยากให้เรื่องนี้ไม่มีโชคร้ายทั้ง 13 เล่ม สำหรับซีซั่นที่ 3 จะอิงเนื้อเรื่องจากหนังสือชุดอยากให้เรื่องนี้ไม่มีโชคร้ายเล่มที่ 10 ถึง 13 ประกอบไปด้วย หน้าผาวิปโยค ถ้ำทะมึน หายนะก่อนปิดฉาก และจุดจบแห่งความโชคร้าย ซีรี่ย์เรื่องนี้สร้างต่อจากซีซั่นที่ 2 หลังจากที่เขาโอลาฟจับตัวซันนี่ไปเพื่อฮุบสมบัติตระกูลโบดแลร์แล้วตั้งใจจะฆ่าไวโอเลตกับเขาทิ้งซะ สองพี่น้องก็หาทางเอาชีวิตรอดมาได้ และวางแผนไปช่วยซันนี่ที่ถูกจับไป และหาทางไปยังสำนักงานใหญ่ของวอลฟอร์ดอร์เพราะเด็กๆรู้ว่าเขาโอลาฟจะไปที่นั่น แต่ในระหว่างทางไวโอเลตกับเขาก็ได้เจอกับคนที่พวกเขาไม่คิดว่าจะได้เจอ ซึ่งเขาคนนั้นก็คือควิกลีควักไมล์แฝดคนที่ 3 ของตระกูลควักไมล์ที่ทุกคนคิดว่าตายไปแล้ว ควิกลีเล่าว่าเขารอดจากเหตุการณ์ไฟไหม้มาได้ และตอนนี้เขากำลังหาทางไปยังสำนักงานใหญ่ของวอลฟอร์ดอร์เพราะเขาหวังว่าจะได้เจอดันแคนกับอิซาดอร่าที่นั่น ไวโอเลต คลาวด์และควิกลีจึงหาทางไปยังสำนักงานใหญ่ด้วยกัน และทั้งสามก็สามารถช่วยซันนี่จากเงื้อมมือของเขาโอลาฟได้ แต่ว่าเด็กๆโบดแลก็พลัดหลงกับควิกลีตอนที่หนีเขาโอลาฟ และไปเจอเรือดำน้ำลำหนึ่ง พวกเขาได้ไปอยู่ในเรือลำนั้น และช่วยกัปตันเรือทำภารกิจของวอลฟอร์ดอร์ซึ่งก็คือหากระปุกใส่น้ำตาล ซึ่งดูเหมือนว่ากระปุกใส่น้ำตาลจะมีความสำคัญเกี่ยวกับวอลฟอร์ดอร์ ในขณะที่อยู่บนเรือเด็กๆได้รับโทรเลขจากควิกลี เด็กๆได้ขึ้นจากเรือและเดินทางไปกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าคิสนิเกต เธอพาเด็กๆไปที่โรงแรมเดนูมอง แล้วปลอมตัวเป็นพนักงานโรงแรมคอยจับตาดูแขกที่เข้ามาพักในโรงแรม เพราะที่นี่คือที่ปลอดภัยแห่งสุดท้ายของวอลฟอร์ดอร์และจะมีการนัดพบกันเกิดขึ้นที่นี่ แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นจนเด็กๆและเขาโอลาฟต้องหนีไปด้วยกัน จนไปติดอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง และที่นั่นเด็กๆจะได้รู้ทุกอย่างที่พวกเขาอยากรู้ ทั้งเรื่องพ่อแม่ของพวกเขา ทั้งเหตุการณ์ไฟไหม้ ทั้งความแค้นของเขาโอลาฟที่มีต่อครอบครัวของพวกเขา และบทสรุปของความโชคร้ายของเด็กๆโบทแลจะเป็นอย่างไร สามารถติดตามได้ในเรื่องค่ะ ใครที่สนใจบีบีจะแนบลิงก์ตัวอย่างหนังเอาไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถเข้าไปดูตัวอย่างหนังกันได้สำหรับซีรี่ย์เรื่องนี้นะคะบีบีให้ 10 เต็ม 10 ไปเลยค่ะ เพราะเป็นเรื่องที่บีบีชอบมาก และในภาคจบก็จบได้อย่างไม่ค้างคาอะไรเลย ตอบคำถามทุกอย่างที่ค้างคาใจทั้งหมด ซึ่งบีบีปลื้มมากค่ะสำหรับภาคนี้สิ่งที่บีบีชอบมากที่สุดก็คือปริศนาที่เราเดาทางกันมาตั้งแต่ซีซั่นแรกเฉลยสักที ถึงแม้ว่านักเขียนนิยายเรื่องนี้ที่มีส่วนในการช่วยกำกับซีรี่ย์เรื่องนี้ด้วยจะยังใส่ปมอีกหลายๆปมไว้ในเรื่องให้เราได้คิดต่อตามสไตล์ของนักเขียนเอง แต่เราก็โอเคกับภาพรวมที่ซีรี่ย์ได้เฉลยข้อข้องใจทั้งหมดของเราแล้ว ทั้งวอลฟอร์ดอร์คืออะไร กระปุกใส่น้ำตาลมีอะไรอยู่ในนั้น พ่อแม่ของเด็กๆมีชีวิตยังไงมาก่อน เขาโอลาฟมีปมอะไรในใจ เราจะได้รู้ทั้งหมดค่ะ ถือว่าโอเคค่ะ ส่วนที่ทิ้งปมไว้นิดๆหน่อยๆ อยากให้คิดต่อ เราก็สามารถจินตนาการต่อได้อย่างที่เราต้องการ สำหรับภาพฉากและนักแสดงก็ยังคงมาตรฐานเดิมไว้ค่ะ ภาพสวยดูแล้วเพลินมากๆ อยากให้ทุกคนลองไปดูค่ะ แค่นั่งมองภาพเฉยๆก็เพลินแล้ว ส่วนตัวในภาคนี้ยังคงประทับใจน้องซันนี่เหมือนเดิม อาจจะเพราะเราโดนน้องตกไปตั้งแต่ซีซั่นแรก เราก็เลยชอบน้องมากๆ และในซีซั่นนี้น้องก็โตขึ้นอีก แล้วก็น่ารักมากๆ อยากจะบอกว่าในซีซั่นนี้น้องพูดเป็นคำแล้วนะคะทุกคน อ้อแอ้มากๆ แล้วก็น่ารักมากๆ เอาใจเราไปเลยค่ะ แต่ว่าในภาคนี้ก็ไม่ได้มีแต่น้องซันนี่เท่านั้นนะคะที่ตกเราได้ เพราะน้องควิกลีควักไมล์เองก็ตกเราได้แบบเต็มๆ อันที่จริงน้องที่แสดงเป็นควิกลีควักไมล์ก็คือคนเดียวกับที่แสดงเป็นดันแคนนะคะ เพราะว่าเป็นแฝดสามควักไมล์แต่ตอนที่เป็นดันแคนน้องผมสั้น น้องก็น่ารักแหละ แต่น้องจะดูเด็กๆ พอมาแต่งเป็นควิกลีผมยาวคือโอ้ my god มากทุกคน ตอนนั่งดูกรี๊ดมากน้องหล่อน้องดูดี แล้วเราก็ไม่ปล่อยผ่าน IG น้อง ไปติดตาม IG น้องมาเรียบร้อยแล้ว น้องน่ารักมากจริงๆ ถือว่าซีซั่นนี้น้องควิกลีตกเราได้อีกหนึ่งคนนะคะ ทำให้ประทับใจมากกว่าเดิมเลย ทัชใจจริงๆค่ะ เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถไปหาดูได้ค่ะ และถ้าดูแล้วรู้สึกชื่นชอบเหมือนกันก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ วันนี้บีบีขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย